สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อพลอยนะคะ ส่วนเพื่อนคนนี้ชื่อเนย คนนี้ชื่อแกะ ส่วนนี้ปูไข่ค่ะ ค่ะ เราจะมาเล่าเรื่องหนึ่งหยุดเรียนหนึ่งอาทิตย์ที่บ้านเราทำอะไรกันบ้างนะคะช่วงสถานการณ์โควิดค่ะปูไข่ทำอะไรกัน
อยู่หอค่ะเรียนออนไลน์ที่หอนะคะ
ไม่
คือ
เดี๋ยวแชร์ไป
ตื่นมาเรียนเลยค่ะ ไม่ทำอะไรเลย
แชร์ใน
อุ้ยอาย
น้ำก็ไม่อาบนะคะ เพราะว่าหยุด
ตื่นมาเรียนเลยค่ะ เรียนออนไลน์จนถึงบ่าย 3ประมาณถึง4 โมงค่ะ เรียน แล้วพอเรียนเสร็จปุ๊บ ก็นอนต่อค่ะ นอนต่อค่ะ
ค่ะสำหรับน้องแกะไปทำอะไรบ้างคะช่วงสถานการณ์โควิดปิด
น่าอายจัง
เรียน
5 วัน
เรียนออนไลน์ค่ะแล้วก็นอนตื่นมาก็ไปทำงานค่ะ
ช่วงทำงานนี่ต้องใส่แมสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เพราะว่า ใส่ค่ะเพราะว่าทำอยู่ร้านอาหาร
อ๋อต้องพบปะผู้คน
ไปอุดหนุนได้นะคะ ที่ร้านอยู่ที่ไหนคะ
อุดมสุขค่ะอยู่วารินนะคะ
เป็นร้านอาหารใช่ไหมคะมีเครื่องดื่มมีอาหารต่างๆสำหรับน้องพลอยล่ะ
ใช่แล้ว ก็จะพบคนแต่คนน่ารักโดยเฉพาะเขาอ๋อ
อุ้ยใช่เหรอคะ
เขาน่ารักที่สุดในร้านแล้ว
สำหรับพลอยนะคะอยู่บ้านก็ไม่ทำอะไรค่ะ <laughs> ตื่นมาก็เรียนออนไลน์
เหมือนกันค่ะสเต็ปไม่
ค่ะ
ใช่
อาบน้ำค่ะ
เพราะว่าหนาวมากค่ะช่วงที่เราเรียนออนไลน์นี่หนาวมากๆเลยนะ
ใช่
แล้วก็จะแคะขี้ตามาเปิดออนไลน์
คะทุกคน
เปิดอาบน้ำบ่าย
ตลอด
เห็นแค่หน้า
สามทำ
ประมาณ
ผาก
ได้
ใช่ค่ะครู
เห็นแค่หน้าผาก
ใช่ค่ะไม่กล้าโชว์
เพราะว่าคิ้วก็ไม่ได้เพราะคิ้วยังไม่ได้เขียน
ยังไม่แต่งหน้าด้วยซ้ำค่ะ
ขี้ตาก็ยังไม่แคะเลยค่ะครู
ฉะนั้นอาจารย์บอกว่าเวลาสอนถ้าใครไม่โผล่หน้าขึ้นมาสักครึ่งหนึ่งไม่เช็คชื่อ
<laughs> เหมือนเป็นการแกล้งนะคะ
เพราะเราก็อยากเห็นเด็กๆ
ค่ะ
ใช่ไหม
ในสภาพนั้นด้วย
สวัสดีค่ะหยุดโควิดกินข้าวกันตอนไหนคะ
แล้วน้องเนยล่ะคะ น้องเนยทำอะไรบ้าง
ก็เรียนออนไลน์เหมือนกันค่ะไม่ได้ไปไหน ถ้าจะไปก็สวมแมสเพราะว่ากลัวเหมือนกันกลัวว่าจะแบบมีโรคภัยอะไรอย่างนี้เพราะว่า
ไปไหนมาคะ
<laughs> เดินสายค่ะช่วงนี้เที่ยวงานวันเกิดนะคะ คนเกิดเยอะมากช่วงนี้
เพื่อนถามว่าหยุดโควิดกินข้าวกันตอนไหนบ้าง
กินตอนไหน
ตอนเย็นทีเดียวเลยค่ะ
ตื่นอีกทีก็
คาบเดียวจบ คาบเดียวจบ
กินตอนเย็นทีเดียวจบ
ใช่
ไม่กินค่ะไดเอท
ค่ะ
อู้
เปล่าค่ะขี้เกียจ ขี้เกียจลุกขึ้นมาทำ
ค่ะก็จะเป็นการเรียนออนไลน์นะคะ ต่างๆ ยังไงบ้างแบบถ่ายวิดีโออะไรอย่างนี้ก็มีนะคะรีวิวสินค้าส่งครู
ใช่ค่ะ
สอบผ่านออนไลน์ก็มีนะคะใช่
สอบออนไลน์ค่ะ คือยังไม่เรียนเลยคือสอบแล้วนะคะ
ก็ยังเรียนปกติค่ะ ไม่ได้หยุดไม่ได้นอนอยู่บ้านเฉยๆนะคะ
นอนสินอนเรียน
นอนเรียนค่ะ หยุดปุ๊บก็
เมนูเด็ดที่เราทำกินก็คือยำมะม่วงไม่เขาทำคนเดียวยำมะม่วงค่ะแซ่บมาก ต้องกินอีกแล้ววันนี้
เดี๋ยววันหน้าจะมาพากินยำมะม่
จะเสียไปแล้ว
ให้คุณภูไข่นะคะทำให้กินนะคะ
อยู่หอไม่มีมีด
ไม่มีคนถามเลย
เข้ามาดูกันหน่อย
มา พูดต่อเลย
สวัสดี7คนนะคะ มีใครบ้างเนี่ย
เอาพี่พลอยไหนว่ากลับบ้าน
บ้านน้องพลอยอยู่ไหน
กลับบ้านทำอะไรเนาะ
กลับบ้านทำอะไร
บ้าน ก็เลี้ยงไก่ช่วยพ่อค่ะเป็นฟาร์ม ไก่สดก้าวหน้าเป็นฟาร์มมาตรฐานค่ะ
พอดีตอนเรียนนะคะเห็นพลอยถือโน้ตบุ๊กเข้าไปในฟาร์มไก่อะค่ะ
ถือแค่โทรศัพท์
เออ
อยู่นี่นะคะครูเรียนไปด้วยทำเพียไปด้วย
เรียน ใช่ เพื่อนเก่งค่ะทำได้ทุกอย่างทำพร้อมกันหลายอย่างได้ค่ะ
เข้ามาเลยวะ
ไม่มีใครเข้ามาเลย
ใครเข้ามาดูกดไลค์ให้หน่อยค่ะ
ไม่มีใคร ถามมาได้นะว่าทำอะไรแปลกๆไหม
แล้วทุกคนล่ะคะทำอะไรอยู่ที่บ้านบ้านได้เรียนออนไลน์กันไหม
มีใครไปต่างจังหวัดแล้วกักตัวบ้างคะ
มีใครไปต่างจังหวัด ไปไหนกันไหม
ใครไปไหม
ไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปค่ะ
ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
ไม่ได้ไปนะคะอยู่แต่บ้าน
เหงามาก ที่ไม่ไปนี่ไม่ใช่อะไรนะคะไม่มีตังค์
กำลังพูด ไม่มีตังค์
ช็อตนะคะช่วงนี้
มาม่าคืออาหารอร่อยที่สุด
กิน วันละ3ห่อพอตื่นมากินใหม่
มันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะเพื่อน
อย่ากินเยอะนะคะจะทำให้ผิวเหลืองค่ะผู้ฉันจะกินกับทุกวันค่ะ
ใครผิวเหลืองที่สุดในกลุ่มดูได้นะคะ
สำหรับการเรียนออนไลน์คิดว่าเป็นอุปสรรคในการเรียนไหมคะเรียนรู้เรื่องไหม
ใช่ ใช่เหรอเพราะแสงไม่เข้าทุกวัน ไหน ช่วงหยุด
เป็นอุปสรรคไหม
ทำไม
คิดว่า
เป็นอุปสรรคไหมอะ ไม่นะ
ไม่
ไม่นะคะสะดวกมากสะดวกสบายมากกว่าค่ะไม่ต้องอาบน้ำมาโรงเรียนก็ต้องตื่นแต่เช้านะถ้ามาโรงเรียนก็ต้องตื่นแต่7 โมงมาอาบน้ำแต่ง
คุณ
เรียน
ตัว
พลอย
ออนไลน์ไม่ต้องเข้าแถวค่ะ
เข้าแถวใช่มันไม่ต้องเข้าแถวแล้วตื่นมาก็เข้าเรียนได้เลยค่ะพร้อมเรียนมั้ง
<laughs> พอเรียนที่สุดค่ะ
เพื่อนถามคุณพลอย
มีวิธีการออกกำลังกายแบบไหนบ้าง
แบบไหนบ้าง
เยอะแยะเลยค่ะต้องการออกกำลังกายเป็นส่วนไหน
แล้วแต่ส่วนใช่ไหมคะ
ถาม ค่ะ
เพิ่มหน้าอกล่ะคะ
หน้าอกก็จะเป็นพวกออกกำลังส่วนแขน
เพิ่มกล้ามท้องเหรอคะ
กล้ามท้อง
อยากมีกล้ามท้อง
กล้ามท้องเพิ่งลงวิดีโอใน YouTube
อ่าฝาก channel หน่อยค่ะ
วันนี้วันแรกค่ะ
channel ชื่ออะไรคะ
ค่ะ โค้ชพลอยค่ะ
โค้ดพลอยสะกดยังไงคะ
COACH นะคะโค้ชพลอยค่ะก็ตาม
PLY
ใช่
เพื่อนเราเป็นโค้ชจริงๆนะคะไม่มีสมมุติค่ะเป็นโค้ชไปฝึกคุณครูมาเองค่ะ
ใช่ค่ะมีวิดีโอสอนอยู่นะคะเพิ่งลงไป
ค่ะได้ผ่านการอบรม
อ่าน
หลายแมตช์แล้วค่ะ
ค่ะเป็นมืออาชีพแล้วนะคะไม่ต้องห่วงค่ะ
ก็ยังไม่มืออาชีพเท่าไหร่
เอา
แล้วครูมีการส่งงานยังไงคะ
อ๋อส่งผ่าน
เรียน
Classroom ค่ะจะเป็นส่งผ่าน
อ่า
Classroom อีเมลอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็ถ่ายรูปส่งทางไลน์ด้วยนะคะ
ใช่ เช็คชื่อผ่านทางไลน์นะคะ
บันทึกโน้ต
สวัสดีค่ะคุณณัฐพร ถามได้นะคะ
ไม่เป็นไร แล้วก็เวลาเรียนออนไลน์สิ่งหนึ่งก็คือต้องทำการบ้านทุกวันทุกเวลาด้วย บางทีให้การบ้านเยอะไปหน่อยก็ ดึกหน่อย
ก็จะมีกำหนดเวลาส่งนะคะ
ไม่อยากจะเมาเวลาเรียนออนไลน์นี่คือการบ้านเยอะมาก
ไม่ต่างกับเรียนธรรมดานั่นแหละค่ะ
แล้วหาคำตอบวิชาจุดๆๆเยอะมาก
ยิ่งหนักกว่าเรียนแบบธรรมดา
และอีกอย่างคือ
เราจะไม่พลาดทิ้งนะคะ
เราจดจุดๆๆไว้
แล้วคือทำการบ้านคนเดียวไง ไม่ได้หลอกเพื่อนด้วยเด้อ
ถ้าตื่นไม่ทันตอนครูพูดอาค่ะโดนครูว่าไหมคะ ตื่นไม่ทันตอนครูพูด ไม่โดนว่านะคะ แต่ก็จะมาตามงานกับเพื่อนทีหลังนะคะ ถ้าเกิดตื่นไม่ทันอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ว่าแค่ไม่เช็คชื่อนะคะ มาไม่ทันก็คือไม่ทันนะคะ
ใช่เช็คชื่อไม่ได้
อาจจะไม่รู้เรื่องเท่าไหร่
ไม่มีการเช็คชื่อค่ะ ใช่อาจจะไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ก็มีการทำงานส่งปกตินะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะรอติดตามต่อไป EP หน้าเนาะ EP หน้า